กลางคืนที่สุสาน MapleHill แห่งฮันส์วิลล์ Alabama ตรงส่วนเก่าของสุสาน มีหลุมศพของทหารสงครามกลางเมืองเรียงรายเงียบงัน หลายคนสาบานว่า เห็นเงาของชายในชุดทหารเก่า เดินไปเดินมาในความมืด ไม่ชัดเจน เหมือนร่างที่เกิดจากหมอก แต่ทุกครั้งที่มีคนหยุดเดิน จะได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนาตามมาติดๆ แค่ตรงนั้นก็หลอนพอแล้ว แต่ MapleHill ยังมีอีกมุมที่ขนลุกไม่แพ้กัน ชาวบ้านเรียกมันว่า Children's Playground ว่ากันว่าเด็กๆที่เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่สเปน ยังคงวนเวียนเล่นอยู่ที่นี่ ตอนกลางคืน ชิงช้าที่ว่างเปล่า จะขยับแกว่งไปเอง เสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับสายลม บางครั้ง เห็นเงาเล็กๆวิ่งผ่านเครื่องเล่น และมีคนบอกว่า เห็นลูกไฟลอยวนราวกับเด็กกำลังวิ่งไล่กัน MapleHill จึงไม่ใช่เพียงสุสานธรรมดา แต่มันคือที่ที่ทั้งเงาของเหล่าทหาร และเสียงหัวเราะของเด็กที่ล่วงลับ ยังไม่เคยจากไปไหน